ต่อไปก็จะเป็นในช่องของ Key Resources นะคะก็คือทรัพยากรหลัก ทรัพยากรหลักอันนี้ก็คืออะไรบ้างที่อยู่ในกิจการของเราที่มีอยู่นะคะวัสดุสิ่งของต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรบุคลากรค่าแรงนะคะแบรนด์ลิขสิทธิ์เงินทุนนะคะอันนี้คือทรัพยากรที่มีอยู่ในธุรกิจของเรานะคะมีเพียงพอหรือเปล่านะคะเราจะต้องมีการจัดหาหรือต้องการที่จะลดนะคะหรือต้องการที่จะเพิ่มนะคะเราต้องมาดูในช่องนี้นะคะว่าทรัพยากรของเราเนี่ยค่ะมีเพียงพอที่จะทำธุรกิจให้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปต่อในอนาคตมากน้อยเพียงใดนะคะหรือต้องจัดหาจัดการมายังไงนะคะจะต้องมองถึงว่าทรัพยากรมีเพียงพอไหมหรือต้องจัดหามาด้วยวิธีไหนยังไงให้ธุรกิจไปต่อได้นะคะถ้าเราทำธุรกิจในเรื่องของอาหารนะคะเราก็ต้องรู้ว่าสูตรอาหารเฉพาะเนี่ยค่ะจะต้องมีวัตถุดิบชั้นดีมีพนักงานแม่ครัว คนเสิร์ฟพนักงานต่างๆนะคะร้านอาหารเครื่องอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเราสามารถที่จะสร้างมูลค่าส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าให้กับผู้บริโภคนะคะถ้าเราทำธุรกิจในเรื่องของโรงแรมนะคะก็จะมีสิ่งปลูกสร้างห้องพักห้องอาหารต่างๆที่เข้ามาแล้วก็เราต้องตอบคำถามให้ได้ด้วยนะคะในส่วนนี้ว่าทรัพยากรต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะสามารถที่จะส่งมอบคุณค่ากับลูกค้าอย่างไรนะคะมีอะไรจำเป็นที่จะต้องอมอบสิ่งที่ดีๆให้กับลูกค้านะคะด้วยกระดาษแผ่นเดียวนี้แหละค่ะเราสามารถที่จะมาวางแผนได้หมดเลยนะคะว่าตอนนี้เรามีอยู่ใน ธุรกิจของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะคะ ต่อไปในช่องของคำว่า Key Activity หรือกิจกรรมหลักของธุรกิจของเราเรากำลังทำธุรกิจอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ ธุรกิจหลักที่เราต้องทำนะคะจะส่งผลไปถึง การส่งมอบสินค้าและบริการของเรายังไงบ้างนะคะเราต้องเขียนลงไปในแผนของเราในช่องของเราเนี้ยค่ะว่าธุรกิจตอนนี้ของเรากิจกรรมหลักของเราคืออะไรอย่างถ้าเกิดว่าเรา ปลูกผักออร์แกนิกเราจะต้องมีกิจกรรมหลักของเราเนี่ยคืออะไรกิจกรรมหลักของเราก็คือต้องปลูกผักนะคะแล้วก็ต้องมีการดูแลผักให้ปลอดสารพิษให้ปลอดภัยนะคะมีการคัดเลือกเมล็ดสายพันธุ์นะคะอันนี้คือคำว่ากิจกรรมหลักของ ธุรกิจนะคะซึ่งไม่ใช่ทุกธุรกิจนะคะที่จะมีกิจกรรมหลักแบบเดียวอย่างเดียวนะคะก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปแต่ละธุรกิจนะคะกิจกรรมหลักในเรื่องของการบริการนะคะก็จะมีกิจกรรมที่แต่ละกิจการเนี้ยทำแตกต่างกันออกไปนะคะในช่องของกิจกรรมหลักก็ต้องตอบคำถามของตัวเรานะคะของธุรกิจเราว่าธุรกิจหลักของเราเนี่ยที่นำมาซึ่งรายได้และก็ เงินสดต่างๆที่เข้ามาในกิจการของเราเนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมหลักอะไรบ้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในช่องของคำว่า Key Partner ในช่องที่แปดนะคะซึ่งจะเป็นในเรื่องของผู้ร่วมงานหลักนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำธุรกิจอยู่เพียงคนเดียวนะคะส่วนเดียวเราต้องมีผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจเพื่อที่จะให้ธุรกิจของเราเนี่ยค่ะได้มีการพัฒนา เปลี่ยนแปลงนะคะให้เติบโตขึ้นไปในอนาคตนะคะจะต้องมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะการให้บริการของฝ่ายต่างๆสิ่งสนับสนุนต่างๆที่จะให้เราเข้ามา ช่วยเราทำธุรกิจของเรานะคะเพื่อที่จะส่งมอบสินค้าเนี่ยค่ะให้กับผู้บริโภคให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะอย่างทั่วถึงแล้วก็อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะผู้ร่วมงานหลักเนี่ยผู้ร่วมงานที่เข้ามาช่วยให้ธุรกิจของเราเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จไปได้นะคะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำงานเพียงคนเดียวธุรกิจของเราจะโดดเดี่ยวอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะวันนี้เราต้องมี ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเพื่อที่จะให้ธุรกิจหรือสินค้าและบริการของเราเนี่ยค่ะส่งต่อไปถึงมือของผู้บริโภคให้กับลูกค้าเนี่ย ด้วยกันทุกๆฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยกับธุรกิจของเรานะคะใครที่เข้ามาช่วยเราได้บ้างในธุรกิจนี้เราก็ต้องมีการวางแผนกันนะคะต้องมีการมาดูกันว่าธุรกิจของเราเนี่ยค่ะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันยังไงกับ องค์กรต่างๆธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะคะก็ทุกคนก็จะเป็น เครือข่ายเชื่อมโยงด้วยกันนะคะเพื่อที่จะนำพาสินค้าและธุรกิจของเราเนี่ยค่ะให้ประสบความสำเร็จนะคะ